เจอแล้ว Refreshy คลินิกกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนสาขาอุดรธานี ตั้งอยู่ที่โครงการพรามสแควร์ตรงข้ามยูดีทาวน์ติดกับศาลเจ้าปู่ย่า เดินทางสะดวกและง่ายมาก เริ่มต้นจากยูดีทาวน์ข้ามทางรถไฟมาจะเจอกับโครงการพรามสแควร์อยู่ทางซ้ายมือ จากนั้นเลี้ยวเข้าโครงการจะเจอกับวงเวียนต้นไม้ ให้ขับตรงไป Refreshy คลินิกจะอยู่ทางขวามือเข้ามาภายในคลินิกตกแต่งสไตล์ minimal homey อบอุ่นสุดๆ มีมุมนั่งพักผ่อนหลายจุด น่าถ่ายรูปเช็คอินมาก เดินชมคลินิกจนเหนื่อย ก่อนตรวจร่างกายแวะพักดื่ม welcome drink สูตรพิเศษคิดค้นโดยแพทย์แผนไทยประจำคลินิก วันนี้มาด้วยอาการปวดคอบ่าไหล่จากการนั่งทำงานเป็นเวลานาน เริ่มต้นคุณหมอก็จะทำการกดบริเวณที่เรามีอาการปวด เพื่อหาจุดกดเจ็บก่อนรักษา จากนั้นคุณหมอให้ยืนวัดกับเส้นกริดเพื่อเช็คสรีระร่างกายว่ามีความสมดุลกันมากน้อยแค่ไหน โดยวันนี้คุณหมอแนะนำเป็นการรักษาแบบบูรณาการสามศาสตร์ กายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว เริ่มแรกเราจะทำการรักษาด้วยเครื่อง พี เอ็ม เอส กระตุ้นบริเวณกล้ามเนื้อที่เรามีอาการปวด การรักษาแบบนี้เนี่ยเป็นการคลายกล้ามเนื้อและสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อไปในตัว บอกเลยว่าตอนทำสบายมากๆ ต่อด้วยการนวดกดจุดโดยแพทย์แผนไทย เป็นการนวดแบบราชสำนัก เน้นใช้นิ้วในการกดตามแนวเส้นกล้ามเนื้อและจุดสัญญาณต่างๆ กดกี่จุดก็รู้สึกถูกจุดที่ปวดไปหมดเลย
โอ้โห ขึ้นหัวมาก
และปิดท้ายด้วยการครอบแก้วโดยแพทย์แผนจีน เป็นการปรับสมดุลในร่างกาย เพิ่มการไหลเวียนเลือด และช่วยลดอาการปวดเมื่อยที่เกิดจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานได้อีกด้วย หลังรักษาเสร็จที่นี่มีขนมและชาให้เราดื่ม ชาสุบินละออเป็นชาสูตรพิเศษจากทางคลินิก คิดค้นขึ้นโดยแพทย์แผนไทย การดื่มชาจะช่วยเพิ่มความผ่อนคลายหลังการรักษา และช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายยิ่งขึ้น หลังรักษาเสร็จรู้สึกตัวเบาขึ้นมาก คลินิกที่รักษาอาการปวดได้ครบจบในที่เดียวแบบนี้ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับชาวอุดร